เดิน เดี๋ยวดูซิว่าเราจะเดินได้ไกลแค่ไหนกับ energy ที่เรายังมีเหลืออยู่
เท่านี้
<laughs> เราจะต้อง dip ยังไง อุ้ยอุ้ยเห็นต้นเอ๋
อ๋อ อร่อยเหรอร้อน อร่อย
ร้อน
ดีเยี่ยม อ้าว เดินไปเรียบร้อยแล้ว ยังไงอะ
อธิบายไม่ถูกอ่ะ จับกันอย่างนี้แล้วกินอย่างนี้กันเลยเหรอ
กินอย่างนี้กันเลย จริงเหรอ
เมื่อกี้เองไปจับอะไรมาเปล่า
พี่โป้งอยากซื้อมาฝากเอง ตั้งใจซื้อมาให้เองเลย
นี่คือกินได้จริงเหรอวะ
จริงก็กินไปแล้วค่ะเอ๋จริง
โอเค good morning นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เรากำลังจะเดินทางกันไปที่
จอร์เจีย
จอร์เจียเราดูการแต่งตัว
Hi Hi morning
เราไม่นัดกันจริงๆอะเนาะการแต่งตัวของเรา
เหมือนไม่ได้มาด้วยกันเลยอะ
อ่ะไม่เป็นไรถือว่าเป็นชุดขึ้นเครื่องได้ได้ เอ้ย สีเดียวกับสายการบิน <laughs> คืออยากจะบอกเลยว่าเป็นการไปถ่ายจะไปปะที่ต่างประเทศครั้งแรกของเราที่ไปด้วยกันนะคะ ปกติไปแต่ไม่ได้ไปด้วยกัน ก็เลยแบบเออครั้งนั้นเป็นเป็นทริปแรกที่เราไปด้วยกัน แล้วก็เป็นประเทศที่ยังไม่เคยไป และเป็นประเทศที่บูอยากไปมาสองปีแล้วไม่ได้ไปสักทีชวนมานีปีที่แล้วลีลาลีลาก็เลยคิดว่าเออนั้นไปเองเลยละกัน แต่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยรอก่อนใจเย็นก็เลยเลื่อนมาเป็นปีนี้ anyway ตอนเนี้ยเราถึงกันเจ็ดโมงเช้าเรากำลังจะไปเช็คอินนะคะ แล้วก็เดินทางไปเลย แต่อยากจะเล่าให้ฟังว่าตลกมากกับการแพ็คกระเป๋าแพ็คเข้าแพ็คออกแพ็คเข้าแพ็คออกเพราะว่าตอนนี้อากาศสวิงอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาถึงลบหนึ่งแต่งตัวยังไงก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเอาข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเช็คอินแล้วก็ไปเตรียมตัวขึ้นเครื่องนะคะ เพราะว่าเป็นการบินรวม transit ด้วยเกือบสิบแต่ถ้าแค่บนบนบนเครื่องอย่างเดียว ใช่ใช่เกือบสิบเกือบสิบ
เราทานสิ่งของต่อ
ต่อต่อเดียวไหมล่ะ
ต่อเดียวเปล่า
โอ้ไปเถอะเช้าอยู่เข้ามาแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ gate กัน ได้เวลาเดินทาง ตอนนี้ไปหาอะไรกินก่อน อยากกิน
หิวมาก
อยากกินอะไรก่อน แล้วก็เข้าห้องน้ำก่อน แล้วก็อยู่บนเครื่องเราก็จะ chill relax กันยาวๆ See you in Georgia. ยังไง
ถึงจอร์เจียแล้ว
นี่คือที่พักของเราน่ารักมากเลย
น่ารักมาก เป็นบูติกหน่อยๆเนาะ
เป็นบูติกหน่อยๆ นี่นะคะ ก็มีจะมีแบบว่าเป็นโบสถ์อยู่ข้างหน้าโรงแรมเลย เก๋ๆ เดี๋ยวเราทั้งคู่จะขึ้นไปซับหน้า <laughs> นิดหน่อย
ใช่
เข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินเล่นในเมืองกัน
เราเดินทางทั้งหมดกี่ชั่วโมง
สิบใช่ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกนอกเมืองแล้วเพราะฉะนั้นคือตอนนี้มันจะเป็นเวลาที่เราสามารถเดินเล่นกินข้าวได้ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะทุกคนนี่คือเวลาหนึ่งทุ่มสว่างจ้า
ชั่วโมง ทรานสิตหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว Hi โอเค
Hi
เดี๋ยวเราจะดูว่าเราสามารถเก็บบรรยากาศได้มากแค่ไหน เพราะตอนนี้เราจะเน้นเป็นเดิน เดี๋ยวดูซิว่าเราจะเดินได้ไกลแค่ไหนกับ energy ที่เรายังมีเหลืออยู่
เท่านี้
<laughs>
เราอยู่ใจกลางเมือง
โอทาว
จิบิลิซี่จิบิลิซี่
ทิบิลิซี่
เออจิบิลิซี่
ทิบิลิซี่เอ่ออันนี้คือ
จัตุรัสที่เป็นโอทาวตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์
คือแบบแลนด์มาร์คนิดนึง
ใช่แลนด์มาร์คเลย เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ช้อปปิ้งเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นอนุสาวรีย์
มีโรงแรม
แล้วก็มีโรงแรมอยู่ตรงนี้ สิ่งนี้คือกิการี beef เสี่ยวหลงเปาบ้านเรานั่นเองก็คือ
เดี๋ยวเปาจอร์เจีย
ก็คือหยิบขึ้นมาวิธีกินมันก็คืออย่างนี้ครับ แล้วก็คว่ำอย่างนี้ครับ แล้วก็
เข้าปากทั้งหมดเลย <laughs> อันอ๋ออันนี้ร้อน อันนี้ร้อน อันนี้อร่อยกำลัง
อันนี้ดูดน้ำกัดแล้วเขาดูดน้ำเข้าไปเฮ้ยอร่อยว่ะเดี๋ยวลองจิ้มนี้
ไม่ใช่ใช่หรอ ไม่น่าจะใช่
ไม่น่าใช่โยเกิร์ตครีมซอสเปล่า มันเหมือนจะเป็นโยเกิร์ตว่ะ
หรอ
เป็นโยเกิร์ตที่มันมีชิลลีเผ็ดๆหน่อยอะ
คล้ายๆนี่ปลาเต๋าสนายแนน
ครีมครีมเออมันคือคล้ายๆเตาสั้นอะไรนั่น
โยเกิร์ตแต่จะบอกว่า อันนี้คือก่อนมาเราก็
ไปถามมาฮอสมาให้ละ
ก่อนมาได้ search รีวิวมานิดนึงว่าอาหารที่เนี่ยค่อนข้างติดเค็ม ซึ่งใช่ถูกเค็ม แต่สำหรับคนที่ชอบรสชาติแบบไปทางเค็มอะบอกว่าจะถูกปากแน่นอน แต่คนที่แบบไม่ได้ชอบกินเค็มอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบอาจจะเค็มไปนิดนึงอุ๊ยกุ้งเขามาแล้วเดี๋ยวกินกุ้งต่อ ไม่ใช่ fried beef อะโอเค
อันนี้แบบตับทอด อ๋อ อร่อยเหรอร้อน
ไม่ไม่กรอบ
แล้วก็
อร่อย ร้อน
รสเหงือก
ดีนี่ค่ะกินได้ เราจะต้องดิฟยังไง อุ้ยอุ้ย
มาแล้ว อันนี้ไม่ได้ให้กินนะ
ทำไม
เพราะมันชิม
ใครชิม
เพราะมันชิมไง
ชิมทำไมอ่ะ
ชิม ชิมไม่ได้ให้กิน
shrimp
แย่
จับอย่างนี้แล้วไงนะ
กัดแล้วก็ดูดน้ำ ตัวผอมมันแล้วลูกเอ้ย
อืม จุ้งดี ไม่ต้องเติมเลยอ่ะ เพราะมันเค็มอยู่แล้ว
ได้เนาะ
อืม
นี่น้ำจิ้มกับ
แต่ที่นี่เขาติดน้ำจิ้มไก่ อืมแต่พอตัดอันนี้แล้วมันจะเค็มน้อยลง เขาบอกว่าขนมปังอ่ะ ฉีกแล้วก็จิ้มตรงกลางขนมปัง จิ้มอันนี้นะ
อร่อย
ร้อน
ดีเยี่ยม
อืมโคตรชีสอะ
ขนมปังยังอุ่นอยู่เลย หอมชีสเค็มๆนัวๆเค็มมาก
อืม อาหารจะค่อนข้างติดเค็มขออนุญาตไปกินก่อนนะคะก่อนที่มันจะเย็น
เรากำลังจะไปวิหารสเวติโคเวลี
อันนี้จำได้
ที่คล่องเพราะว่าอ่าน
อ่าได้โอเคมันเป็นยังไงนะไหนลองดูซิว่าทำการบ้านมาหรือเปล่า อ่าที่เนี่ยนะคะเท่าที่ได้ข้อมูลมาแล้ว
เฮ้ย เขาถามทำไมนะ
คร่าวๆก็คือ เมื่อก่อนที่เนี่ยคือเมืองหลวงของจอร์เจียเลยซึ่งห่างจากทบิลิซีประมาณยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโลแต่อันนี้ขึ้นองค์กรยูเนสโกโลกด้วย
มันเป็นมรดกโลก
ใช่เพราะว่าในนั้นมีผ้าคลุมศพของพระเยซูอยู่ด้วยครับเขาก็เลยอนุรักษ์เอาไว้
อ่าที่เขาที่เขาเชื่อกันว่าว่ามีอยู่ที่นี่นะคะก็เลยแบบเป็นเป็นปัจจัยหลักสำคัญทางศาสนาของคนที่นี่ละกัน
เออเออเออ ใช่
แกะ หรอ ถึงแล้ว
ถึงแล้วนี่
ถึงแล้ว feel เหมือนในหนังอะ feel เหมือนแบบฉันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนฉันกำลังดูแบบพวกแบบ Game of Thrones น่ารักมากเลยอะอ๋อเหยียบตีนกูครับ
อลังการมากเลยโอ้ยขอโทษครับผม
ที่นี่นับถือออร์โธดอกซ์
อื มก็คือเป็นโบสถ์ที่ใช้จริงในทุกวันนี้อยู่แล้ว
ใช้จริงปกติวัน
แล้ววันธรรมดาก็จะมีนักท่องเที่ยว
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็คือจะมีสวด
อ่าโอเค
อืม
ทุกวันอาทิตย์จะมีแล้วก็
ทุกวันอาทิตย์ใช่
ข้างหลังที่เห็นน่ะจะเป็นกษัตริย์
เป็นเออใกล้ๆเหมือน monument น่ะคือเป็นเหมือนกับว่าอนุสรณ์สถานน่ะที่แสดงถึงแบบ
อืม
Georgian King คือ
แล้วเขาตั้งอย่างนี้เลยเธอดูคน
เมื่อกี้เห็นคนจอร์ ไม่ไม่ดูนะเมื่อกี้เห็นคนจอร์เจียเองเนี่ยเขาจะไม่เหยียบแผ่นหินพวกนี้นะเมื่อกี้คือไกด์เนี่ยเขากระโดดข้ามนะ
อืม
คือเขาจะไม่เหยียบ
ไม่เหยียบ
เขาจะไม่เหยียบแผ่นใช่เพราะว่าเหมือนกับว่า แผ่นข้างเนี้ยข้างใต้น่าจะมีอัฐของแบบอาจจะเป็นเจ้าวาดหรือใครก็ตามมันไม่ทราบ
ออกไปเดี๋ยว
ยังไง
บาทหลวงเออเวลาเสียหรืออะไรเนี่ยหลุมฝังศพจะฝังไว้ข้างใต้แล้วก็จะมีแผ่น
อืม ซึ่งจริงๆเขาน่าจะมีห้องลับข้างในปะ
รองอยู่นี้ มีดิเพราะว่าเมื่อกี้คือเห็นอยู่ข้างใต้ไง
มีข้าง ตรงนู้นอ่ะยังมีห้อง
ทางล
นี่ไงเ
ข้างล่าง
งเหรอ
นี่ยเหมือนอย่างเงี้ยที่แบบแต่ก่อนอะคงเป็นที่ทำบุญป่ะ
เลย
ใช่ป่ะแล้วก่อนที่เขาจะปิด
แล้วเห็นแบบนี้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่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 
คือใครให้เท่าไหร่ก็เห็นเลยอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้พี่ว่าเขาคงปิดไว้แล้วอะ
แต่เรา
แต่เมื่อสมัยก่อนนะใช่แต่เมื่อก่อนเนี่ยบางโบสถ์เนี่ยข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นเป็นเหมือนกับว่าหลุมฝังศพของ ผู้นำโบสถ์นั้นๆนะอยู่ข้างล่างแล้วก็จะมีบอกว่าเกิดเสียชีวิตแล้วก็มีประวัติโดยย่อของท่าน
อืมอืมแล้วก็โบสถ์เนี้ยยัง active อยู่นะ เขานิยมมาแต่งงานที่นี่ เหมือนเขาเชื่อกันว่าถ้าได้แต่งงานที่เนี่ยจะมีความสุขแบบ happy มากๆเลยอย่างเงี้ย คงอันเนี้ยเข้าใจเองว่าน่าจะเป็นสิริมงคล เพราะว่าอันนี้ก็คือโบสถ์เก่าจริงๆ original ดูทุกอย่างดูนี่ นี่ขนาดนี้นี่นี่ ลายต่างๆนี่
คือหลังจากที่เราเข้าไปเยี่ยมชมวิหารแล้วใช่ไหมเราก็จะแบบต้องการเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำมาปุ๊บถึงกับอึ้งยืนฉี่แป๊บหนึ่งไม่ได้ช็อกก็คือมัน so very original มันจะเป็นแค่ประตูบานพับที่ไม่มีกรอน gap ห่างกันประมาณนี้ คือคนที่เดินผ่านเขาก็จะหาดูได้ไงไอ้ห้องนี้ว่างไหมนะอ๋อมีว่างมีคนนั่งอยู่ <laughs> ก็เราก็จะสบตากับเขาได้หน่อยๆ
อ้าวเดินไปเรียบร้อยแล้ว ยังไงอะ
อธิบายไม่ถูกอ่ะ
กลิ่นปลายมันคือไวน์แต่ว่ารสต้นมันคือไอศครีมปกติ
มีนมกับไวน์ที่ฉันคิดว่าอาจจะไม่ทางฉัน
แปลกๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แย่แต่มันหวานมากสำหรับฉันก็
กินให้หมดไป
This is a caramel and
No, juice and walnuts.
how the taste? Sweet, salty, sweet. What what would you recommend the grape? This one? Okay, follow your and kiwi.
Yeah, yeah, nice.
สปอนเซอร์เราก็คืออยากจะให้ลองแล้วเขาก็อยากจะเล่นแล้วก็หนึ่งคืออันเนี้ยหวานมากสำหรับเราไปแล้วหนึ่ง แล้วก็อันเนี้ย มันดูหวานมากเลยคุณ อันนี้รสกีวีแต่ข้างในเป็นถั่ว ถั่ววอลนัทอันนี้เป็น
ตอนแรกนึกว่าเทียน
ใช่นึกว่าเทียน
เออนึกว่าเทียนอะ
และอันนี้ก็คือเป็น white grape ข้างใน ก็เป็น
Walnut white grape walnut
วอลนัทเหมือนกัน white grape มันกินยังไง How how
How to How to eat?
how to eat
How to eat? Just
มันเหมือนมันไม่ใช่เป็นน้ำตาลปึกไว้เจ้ มันเป็นเหมือนแป้งแป้งอ่ะ
จริงดิอันไหนลองชิมไหม
เฮ้ยมันไม่หวาน
จริงดิ
อันเนี้ยหวานกว่าเยอะ
จริงดิ
หรือฉันกินอันนี้มาแล้วรสมันจืดไปเลยวะเจ้
ต้องป้อนต้องป้อนลองให้ พี่โป่งชิ
อ๋ออันเนี้ย
จริงเหรอ
มันไม่แย่เว้ย
เหมือนเยลลี่ว่ะ
เหมือนเยลลี่ที่เป็น
เออมันไม่หวานไม่หวานไม่หวาน
มันไม่หวานอย่างที่คิดเลยนึกว่าแบบ
จานลองดิ
BENJAAMANEE ข้ามีของมาฝากเอง ให้เองเลือกสองรสกีวีและองุ่น
มันดูน่ากินใช่ไหมจับกันอย่างนี้แล้วกินอย่างนี้กันเลยเหรอ
กินอย่างนี้กันเลย จริง เหรอ
เมื่อกี้เองไปจับอะไรมาบ้าง
พี่โป้งอยากซื้อมาฝากเอง ตั้งใจซื้อมาให้เองเลย
นี่คือกินได้จริงเหรอวะ
จริงก็กินไปแล้วค่ะเอ๋จริงกินไป
จริง
ไม่หวานเท่าที่คิดนะ
ใช่ไหม
อืม
ไอติมยังหวานกว่าอะเมื่อกี้
อืมอืมอืม
เฮ้ยมันไม่แย่นะเว้ยมันเหมือนเยลลี่
มันไม่แยกกับรูปรูปร่างหน้าตามันดู
รูปร่างหน้าตามันดูไม่น่ากินแต่มันไม่แย่มันเป็นขนมที่นี่
สีเขียว
กินเลยพี่
อืมไม่ชอบสีเขียว
ทำไมอะ
อืม
กินเหรอ
อืมอย่างเงี้ยเนี่ย
<laughs> ที่ฉันกินไปฉันมีคำถามว่ามันกีวีตรงไหนวะมันองุ่นตรงไหนวะแต่คือมันไม่ได้แย่นะเป็นเหมือนกันปะ
<laughs> ไม่อร่อย <laughs> ให้เขาพูดแล้ว เราอยู่ที่ชวาริโมนา วิหารจวารี <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอารามแห่งไม้กางเขนค่ะ ซึ่งคนที่เอาไม้กางเขนนี้เข้ามาก็คือแม่ชีนีโน่แห่งคาปาโตเกีย นั่นคือหนึ่งในเมืองของเอ่อประเทศตุรกี
อ่า
ในปัจจุบันนะคะ คือได้นำเข้ามาแล้วก็พร้อมกับการเผยแพร่ศาสนาคริสต์เป็นครั้งแรกในโบราณกาล อยู่ที่หน้าป้อม
อันนานุรี
โอเค เป็นปราสาทป้อมปราการสุดแข็งแกร่งที่ผ่านการนองเลือดสุดทุกข์ทรมาน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอารากวีนะคะ ของประเทศจอร์เจีย สร้างในช่วงศตวรรษที่
หนึ่งเจ็ดสามเก้า
สิบหก โดยทำหน้าที่เป็นป้อมปราการและปราสาทของราชวงศ์ผู้ปกครองที่ สืบเชื้อสายมาตั้งแต่ศตวรรษที่
สิบสาม
อ่าสามารถได้ตอนนี้
อืมโบสถ์นี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับการสังหารหมู่
อ่า
ของชนเผ่าอนานูรีแล้วตรงนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยโดนทำลายไปหมดแล้วเพราะเพราะโดนสังหารหมู่เสร็จก็คือเผาเลย
เผาเลยเผาเลยแล้วก็ยังมีแบบว่าอ่าหอคอยหอคอย
ใช่ แล้วก็อีกใช่อีกส่วนหนึ่งที่ที่สมบูรณ์อยู่ก็คือเรียกว่าเชนาโปรี
แหม
ตรงนี้
อุ้ยดูดูเก่งดูเก่งเออมันเป็นหอคอยที่แบบว่าเกือบจะสมบูรณ์รูที่อยู่ตามเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถูกปะวะ รูเล็กๆอ่ะเป็นขีด
รู้ป่ะไว้ทำอะไรรู้ไหม
รู้ไหม
รู้ไหม
รู้ไหมให้ทาย
รู้ไหม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอกเป็นที่
ยิงธนู
สำหรับอะไรยิงทำไม
สำหรับแบบว่าใครเข้ามานะเล็งแล้วแบบ
นี่คือยิงธนูเหรอเมื่อกี้แป๊บนึงโทษทีถ้าถ้านี่คือ
นี่ไง
<laughs> ลองลองถ้า นะที่พูดถึงแบบรูยิงธนูมันคือรูแบบเราก็จะเป็น feel อย่างเงี้ย เออเจ๊มองเห็นเลยวะ นี่มาดูตรงนี้กันมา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 ลองดูฟูพิวอุ้ยระวังนะอีใบไม้นี่คันมากลองจับไหม
ไม่จับสิเพราะว่าคันใครจะลองวะ
ยาวเลย อือฮึ อือฮึ
อันนี้นะคะเรามาถึงอนุสรณ์ friendship ระหว่าง
รัสเซีย
รัสเซียกับจอร์เจียค่ะข้างบนนี้หนาวเพราะว่าเราเห็นจากเนาะเมื่อกี้เราผ่านมาเห็นแบบเทือกเขาที่มีหิมะกองอยู่
กับจอร์เจีย ใช่
ซึ่งเราเป็นมนุษย์เตรียมตัวเพราะเราดูมาแล้ว ซึ่งคนนี้เตรียมตัวมายังไงนะ
so chill
ชิลไม่หนาวไม่รู้สึก
เย็น <laughs> เรามาจากในเมืองใช่ไหมวันเนี้ย
<laughs> ในเมืองในเมืองร้อน
วันเนี้ยอากาศเหวี่ยงมากในเมืองก็คือร้อนมากจนขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆลดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้กี่องศา
ตอนนี้เหลือที่สิบสี่
ข้าพเจ้าได้ทำการบ้านมาข้าพเจ้าส่งในกลุ่มแล้วว่าโอเควันแรกจะเป็นอย่างนี้เราจะเจอเอ่อทิบิลิซีมันจะร้อนอย่างนี้นะแต่พอออกมามันจะอย่างนี้อย่างนี้นะตอนคืนมีติดลบ
ศูนย์ถึงลบหนึ่งองศาเลยเพราะฉะนั้นคือเตรียมเสื้อผ้าให้เพียงพอให้พร้อมนี่คือเพื่อน
ก็รู้ก็รู้แต่เมื่อวานเนี่ยมาถึงใช่ไหมมันร้อนมาก
เอวลอย เพื่อนเอวลอยคือแปลกมากเพราะตอนแรกคิดว่าเป็นหน้าร้อนมันน่าจะแบบร้อนตลอดแต่คือพอเรา
เออ ร้อนแบบแสบนะคุณ
เลือกที่จะออกมาออกมานอกเมืองหน่อยๆอย่างเงี้ยพอมันมาอยู่ตรงเทือกเขาอะอากาศขนลุกแล้วเลย
ไม่ใช่ร้อนปกติ ไม่ใช่ คนคนก็ลุกด้วยแต่ว่าอยากให้ดูผิวดู
อ๋อนี่แขนไหมเหรอ
เนี่ยคือร้อนแบบเบอร์นี้
เอ็งเอาเสื้อไหมซึ่งเวลาคนจะมาในช่วงฤดูแบบ
คุณดูดิ
May June July อย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะต้องแบบแพ็คมาเผื่อเพราะว่าอันเนี้ยเขาเขาแนะนำเลยนะในในกระทั่งในในออนไลน์เขาจะแนะนำเลยว่า
อืม
แบบ layer ได้ อย่างเช่น ร้อนคุณอาจจะเสื้อกล้ามเสื้อยืด layer ก็อาจจะมีสเวตเตอร์ layer อีกทีนึงก็เป็นแจ็คเก็ตไปเลย เพราะบอกว่าให้ layer
คือเราไม่สามารถที่จะ predict ได้เลยว่าเราจะเจอสภาพอากาศแบบไหนเราขอไป enjoy Monument Friendship กันก่อน
ยังสวย สุดยอดมันสวยมาก
คือแบบดีใจมากที่ได้มาทริปเนี้ยโคตรคุ้มเลยเป็นการแบบเป็นการรอคอยที่คุ้มมาก
จริง
happy เวอร์
happy เวอร์เวอร์มันดีทั้งบรรยากาศดีทั้งอากาศแล้วก็ดี
เอ็งมองข้างล่างเมื่อกี้เอ็งไม่เวียนหัวเหรอ
ข้าก็เลยหันหลังไง <laughs> เขามีพารามอเตอร์ด้วยข้างหลังข้างหลังโน่นนะก็คือมาที่นี่แบบโคตรจะด
เอาจริงีปะแนะนำเพราะว่าเรารู้สึกว่าค่าครองชีพไม่แรงไม่แรงแต่ค่าห้องน้ำสาธารณะแรง
เท่าที่ไทย เออข้ายังไม่ได้เข้าห้องน้ำ
คือค่าอาหารใดๆเรารู้สึกว่าไม่แรงนะแต่ว่าค่าห้องน้ำปกติเวลาเราเข้าห้องน้ำสาธารณะที่ต้องจ่ายตังค์อยู่ที่ประมาณห้าบาทสิบบาท
อืม
ที่นี่สามสิบ
อ่า
แต่ค่าครองชีพอย่างเช่นอาหารไวน์ใดๆอะไรก็แล้วแต่ที่กินอ่ะการเดินทางอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากประเทศไทยมาก
มันพอที่จะสเปนได้
อ่ะเรารู้สึกโอเคนะกับการการการ
อืม
spending เนี่ยค่าตั๋วค่าอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้แบบโอเวอร์อ่ะ
อืม
เออแต่ว่าค่าห้องน้ำตอนเนี้ยคือเท่าที่ดูแล้วทุกอย่างถูกหมดยกเว้นค่าเข้าห้องน้ำสาธารณะสามสิบบาทอะคุณผู้ชม
<laughs> รอบหนึ่ง
แรงไปปะ
รอบเดียวเว้นแต่ว่าคุณจะแบบเหมาแล้วคุ้มเลย
เหมาฉี่เหรอ
<laughs> เหมาทั้งฉี่และ
อ๋อ
<laughs> ทั้งสองอย่าง ทั้งสองอย่าง
โอเคทุกคนอุ้ย
เฮ้ยพลังนี่ไงที่ฉันบอกเองไงพารามอเตอร์
เมื่อกี้ เมื่อกี้มีพารามอ จะไปกับข้าปะล่ะไปปะล่ะ
จะไปปะล่ะไปโรงแรมไหมล่ะ
ไปพารามอเตอร์ข้าปะล่ะ
<laughs> ไปโรงแรมดีกว่าล่ะ
เอาที่อย่างนี้ไม่ไปกับข้าล่ะทำไมอ่ะ
<laughs> โอ้โหเองแค่หันหน้ามองยืนตรงเนี้ย
ไปกับข้าหน่อยได้ไหมล่ะ
ขาไม่สั่นก็โอเคแล้วปะโถไปอยู่ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
ไปปะล่ะ อดไปปะล่ะทีเนี้ยเขาเรียกว่าอดไปปะล่ะโอเคเดี๋ยวเราจะดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยว
<laughs> เออ
เราถ่ายรูปที่นี่เสร็จปุ๊บเราจะกลับไปโรงแรมแล้วเราจะเริ่มแบบไปพักผ่อน relax เพราะวันนี้เดินทางมาตั้งแต่สิบโมงเช้าตอนนี้อยู่ที่เวลา
ห้าโมง
ห้าโมง
สิบห้า
อ่าน่าจะแบบถึงโรงแรมกินข้าวกรุบกริบแล้วก็น่าจะแบบทำกิจกรรมแถวนั้นเพราะวันนี้ขอไปแบบ
อืม
อินและ happy กับธรรมชาติก่อน
บายบาย
แล้วก็แต่งตัวได้แล้วนะแต่งตัวให้มันเข้ากับอากาศ